สวัสดีครับทุกๆคนเป็นไงบ้างครับ วันนี้พี่โป้งจะมาสอนเพิ่มเติมนะครับจากครั้งก่อนนะครับ สองเรื่องด้วยกันเรื่องแรกก็คือการทำ LIFE BAR นะครับ คือเวลาเราเครื่องบินเราโดนยิงอ่ะเราก็จะ เอ่อให้พลังชีวิตมันลดลงเรื่อยๆนะครับ ทีนี้วิธีการทำก็คือเริ่มแรก เราต้องไปที่ตัว costume ก่อนนะครับ ตัว costume เสร็จแล้วเราก็สร้าง costume ขึ้นมาใหม่โดยใช้ ตัว sprite ตัวเดิมก็คือจริงๆแล้วพี่ใช้วิธีการ Copy ไอตัว sprite ของเครื่องบินของเรานั่นแหละมา มาแปะ ลงบน sprite ตัวใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็แค่เปลี่ยนสีมันให้เป็นสีขาวแค่นั้นเองครับ ง่ายมาก พอเป็นสีขาวปุ๊บเราก็ Copy ไป ตามจำนวนที่เราต้องการ ซึ่งกรณีนี้ของพี่พี่ต้องการแค่ สามตัวนะครับ สำหรับ เขาเรียกอะไรนะ full life อะคือ เราตายได้แค่สามครั้งอะถ้าตายสามครั้งก็จะ game over อะไรประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว พี่ก็ copy ไอตัว life bar เบอร์สามเนี่ยครับสามนี่คือสามตัวเนาะ มาเป็น life bar เบอร์สองก็คือลดจำนวนลงจากสามตัวเหลือแค่สองตัว แล้วก็ life bar สุดท้ายก็คือ life bar เบอร์หนึ่งก็จะเหลือแค่ตัวเดียวนะครับ อ่า ก็ง่ายๆครับ คืออันแรกก็คือต้องสร้างตัว sprite ขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็ไปที่โค้ดนะครับ สำหรับตรงโค้ดเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเราไปเพิ่มตัวแปรขึ้นมาก่อน คือตัวแปรพี่ชื่อว่า hit นะครับ hit ก็คือ คือเอาไว้สำหรับนับ จำนวนกระสุนที่ยิงมาโดนเราอะเออ สมมติว่าหนึ่งทีก็คือ hit เท่ากับหนึ่ง สองทีก็ hit เท่ากับสองอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ไปเข้าสู่เงื่อนไขต่อไปนะครับ ทีนี้พอเรามาที่ coding ของ sprite ตัวที่เป็น life bar หรือ sprite เบอร์สิบเอ็ดปุ๊บเนี่ย สิ่งที่พี่ทำอย่างแรกก็คือ เปลี่ยน costume เป็น life bar เบอร์สามก่อน ก็คือเมื่อไรก็ตามที่เราเริ่มเกมเราต้องการให้ life bar มันเต็มใช่ไหมครับ ให้พลังชีวิตเราเต็มก่อนใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็แสดงค่าเอ่อ ใช้คำสั่งโชว์เพื่อให้ life bar มันขึ้นมานะครับ Switch costume เอ่อไปที่ life bar สาม ก็คือ life bar สามอันนะครับ เสร็จแล้วโชว์ โชว์เสร็จแล้วก็ให้มันไปที่ตำแหน่ง ที่เรากำหนดคือในกรณีนี้ของพี่อยากให้มันอยู่ข้างบนบุม ในกรณีนี้พี่อยากให้มันอยู่ที่บน มุมบนด้านขวามือนะครับ พี่ก็เลยใส่ตำแหน่ง x เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง y เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ก็จะได้ภาพตามที่เห็นประมาณนั้นนะครับ มุม อยู่ที่บนขวามือนะครับ เสร็จแล้วเราเข้าสู่ loop forever นะครับ ก็คือให้มันวน loop ไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่ condition มันออกมานะครับ พี่จะดึงมาให้ดูก่อน condition แรกก็คือ ถ้า hit น้อยกว่า สี่ ก็จริงๆตั้งแต่ ศูนย์ ขึ้นไปจนถึง สามนะฮะ ก็ยังคงเป็น life bar เบอร์ สาม อยู่นะครับ เบอร์ สาม ก็คือยังยังเต็มอยู่นั่นเอง อ่า แต่ว่าในกรณีที่ฮิตมากกว่า สาม ก็คือ สี่ และฮิตน้อยกว่า หก ก็คือ ห้า ก็คืออยู่ระหว่าง สี่ และ ห้า นะครับ ให้เริ่มเปลี่ยนเป็น life bar เบอร์ สอง นะครับ โอเคเนาะทันเนาะ อันนี้ง่าย ทีนี้พออันสุดท้ายก็คือถ้าฮิตมากกว่า ห้า แล้วก็ฮิตน้อยกว่า เจ็ด มากกว่า ห้า คืออะไรครับ หก ใช่ไหม และฮิตน้อยกว่า เจ็ด ก็คือ หก เหมือนกัน ก็คือถ้าถ้ามันเท่ากับ หก นั่นแหละ ก็ไป โอ้ย ก็ไปเปลี่ยน life bar เป็น life bar เบอร์เบอร์หนึ่งนะครับ แค่นี้เอง คือถ้าโดนยิง หก ทีก็ก็ใกล้ตายแล้วแหละ อืม แต่ทีนี้ถ้ามากกว่า หก ล่ะ ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าฮิตมากกว่า หก ปุ๊บ ก็ให้ซ่อนตัว life bar ไปเลย แล้วก็ให้หยุดเกมนะครับ อ่า อันนี้เป็นต้นนะ เสร็จแล้วมีแถมอีกอันนึงคือในกรณีที่ฮิตมากกว่า หก ก็คือโดนยิงจนจนตายแล้วนะครับ พี่ก็เลยไปสร้าง sprite ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ชื่อ sprite สิบ นะครับ ก็มีมีสองอันคืออันนึงเป็นสีเหลืองเฉยๆ อีกอันนึงก็เป็นสีเหลืองแล้วก็มี background เป็นสีขาว สีสีมันไม่แน่ใจมองเห็นชัดหรือเปล่า จะมี background สีขาวอันนึงนะครับ อันนี้ต่อเนื่องจากตัว Life Bar เมื่อกี้นะครับ คือในกรณีที่ถ้าดูตามโค้ดเนาะ ตอนแรกเราซ่อนซ่อนคำว่า Game Over ไว้ก่อนใช่ไหมครับ เสร็จแล้วในกรณีที่ฮิตมันมากกว่า หก ก็คือโดนยิงจนจนตายแล้วแหละ ก็ให้โชว์คำว่า Game Over ขึ้นมา แล้วก็ให้เปลี่ยน costume เป็น costume แบบที่ไม่มี background สีขาว แล้วก็รอ หนึ่ง วินาที เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็น costume ที่มี background สีขาว แล้วก็รอ หนึ่ง วินาที แค่นี้เองครับ คือแค่ต้องการให้มันขึ้น Game Over แล้วก็กระพริบหนึ่งครั้งนะครับ ตามทันเนาะ เดี๋ยวพี่เล่นให้ดูเลยดีกว่านะครับ นะครับ คือถ้าพี่อยู่เฉยๆเนี่ยมันมันมันจะโดนยิงใช่ไหมครับ พอโดนยิงปุ๊บเนี่ยฮิตมันจะขึ้นไปเรื่อยแล้วก็เครื่องบิน life bar นะครับ มันจะค่อยๆลดลงเห็นไหมอ่าลดลงไปเรื่อยๆ จน game over นะครับ พอ game over ปุ๊บ สังเกตดูว่าตัว life bar มันจะหายไป แล้ว game over มันก็จะขึ้นมา ขึ้นมาครั้งแรกจะเป็นตัวที่ไม่มี background ขึ้นมาครั้งที่สองก็จะเป็นตัวที่มี background นะครับ เวลาเราใช้คำสั่งเอ่อนะคำสั่ง stop all เนี่ยครับ มันก็จะทำให้เราเคลื่อนไหวอะไรไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวศัตรูอะไรพวกนั้นก็จะหายไปหมดเลยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาสอนวิธีการใช้คำคำสั่งใหม่ คือคำสั่งบล็อก เป็นคำสั่งที่น่าสนใจแล้วก็เราเขียนขึ้นได้เองนะครับ ไม่ยากครับ โอเคครับ สวัสดีครับอ้ออย่าลืม พี่มีโค้ดที่เขียนไว้นะครับ อยู่ท้ายคลิปเนาะ สามารถไปดูแล้วก็ไปเอ่อทำตามได้เลยนะครับ คือฟังไปแล้วก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามมาในแชทก็ได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ